สวัสดี ยามเช้าครับ คอกแดนดอกบัวครับ แดนดอกบัว TRD วันนี้ก็ อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ พบกันวันนี้นะครับ เช้าเช้าวัน อาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ 28 หรือเปล่าครับ <laughs> ไม่แน่ใจ นะครับ มกราคมพุทธศักราช 2566 โอ้ 67 ครับ ขออภัยด้วย บรรยากาศยามเช้าครับที่คอกแดนดอกบัว นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ 3 คอกนะครับ มีหลายท่านถามเข้ามาว่า มาเยอะๆ กี่คอกครับอาจารย์นะครับ 3 คอกครับ อาบน้ำครับ พอดีอาบน้ำให้เขา นะครับ ทำความสะอาด รอให้แห้งก่อนนะครับ ถึงจะนำเข้ากรง นะครับ หลังจากอาหารมื้อเช้าไป นะครับ อาหารเรียบร้อยแล้ว ก็ ปล่อยเขารีแลกซ์ผ่อนคลาย นะครับ สัก เล็กน้อยนะครับ พอดีกรงแห้ง ก็มาอาบน้ำรอนะครับ เพื่อ จะได้รอเข้ากรงนะครับ ชุดนี้ได้ 50 วัน นะครับ วันนี้ก็เดินทาง 3-4 ตัวนะครับ พร้อมเดินทาง เริ่มเดินทางได้นะครับ ตั้งแต่ 50 วันขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ก็วันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำ นะครับ เพราะว่าได้วัคซีนไปครบ 7 วันพอดี นะครับ อากาศ ที่อุบลราชธานีนะครับตอน กลางวันร้อน กลางคืนหนาว ตอนเช้ามีน้ำหมอก <laughs> สามฤดูกาล นะครับ ก็ อากาศก็จะประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ตอนเช้าๆก็ ลมเย็นสบาย นะครับสายมาหน่อยก็จะมีแดด นะครับ ยังมีว่างให้จับจองนะครับท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาครับ บางทีมันไม่สามารถพูดจา ในช่องให้รายละเอียดได้ชัดเจน นะครับด้วยข้อจำกัดต่างๆ ก็ ทักเข้ามาครับใน Messenger หรือ ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับด้านล่างของคลิป ด้วยความยินดีครับ ซื้อไม่ซื้อเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ นะครับ มี สีดำกับสีแดงเนี่ยคอกเดียวกันนะครับดำแดงเนี่ยก็เกิดจาก พ่อสวาดแม่แดงนะครับที่เหลือก็จะเป็นสวาดล้วน นะครับมีกีบบัวตัวหนึ่ง <laughs> หลุดเฟรมไปนะครับออกนอกกรง ชุดสีสวาดชุดนี้นะครับ มีสองคอกนะครับแต่ว่ามีลักษณะข้อดีอย่างหนึ่งคือชุดนี้เนี่ย ขนเขา จะไม่สั้นเตียน นะครับ จะไม่สั้นเตียน มีตัวเดียวครับที่สั้นเตียน นะครับในชุดนี้สีสวาดมีอยู่14ตัว นะครับชุดสีสวาดมีอยู่14ตัว นะครับ ก็ เป็นขนสั้นเตียนมาตัวแค่ตัวเดียวนะครับที่เหลือนั้นจะเป็นขนไม่ใช่2ชั้นนะครับ กำลังสวย นะครับกำลังสวย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ ขนจะประมาณนี้ครับ นี่ แต่ว่าถือว่าเป็นขนกำมะหยี่นะครับ เป็นขนกำมะหยี่ แต่เป็น กำมะหยี่ที่กำลังพอดี นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังครับถ้าเป็นกำมะหยี่ประมาณนี้ นะครับ ก็จะมี2ชั้นมาบ้างนะครับขน2ชั้นมา ตัว2ตัวประมาณนี้ครับ ถ้าท่านใดกลัว เรื่องของโรคผิวหนัง นะครับผมการันตีเลยครับว่าชุดนี้ นะครับโรคผิวหนังนั้น นะครับ ไม่มี นะครับเพราะว่าขนกำลังพอดีครับ ขนกำลังดี นะครับขนกำลังพอดีครับ แต่ว่าถ้าเขาเป็นกำมะหยี่แบบสั้นเตียนเลยนี่ ต้องเอาใจใส่ในการดูแลรักษาพอสมควรนะครับ ถึงจะ ผิวหนังเขาถึงจะสวยแต่ว่าพอสวยแล้วก็จะสวยเลยครับ แต่ใช่ว่าที่เป็นขนกำมะหยี่แบบ ยาวขึ้นมานิดนึงนี่จะไม่สวยก็สวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าท่าน ชอบ ขนแบบไหนนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วนี่ ก็คือขน เท่าที่เลี้ยงมาคือขนประมาณนี้นี่ กำลังดีครับ กำลังดีเลี้ยงง่ายดูแลง่าย นะครับก็คือ ไม่ยาวเกินไป ไม่ยาวเป็นขนสองชั้น และก็ไม่สั้นจ๋านะครับไม่สั้นจ๋า นะครับกำลังพอดี นะครับ เก็บบรรยากาศนะครับมาฝาก ก็มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปมีโอกาสได้ ดูแลเขายาวๆหน่อยก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่า จันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องเร่งรีบนะครับภารกิจในการไปปฏิบัติหน้าที่ นะครับ อาจจะ ไม่มีคลิปอาจจะไม่มีรูปภาพ นะครับ ในช่วงจันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องขออภัยนะครับผู้ติดตามทุกท่านด้วย นะครับ ด้วย <laughs> ความเร่งรีบนะครับ อาก้า อาก้า ตัวนี้ชื่ออาก้านะครับ ริบบิ้นสีแดงในอาก้านะครับไปอยู่โคราชนะครับส่งวันนี้ครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ